อาหารไม่เผ็ดกะเพราเป็นไงมั่งกะเพราไม้บอกทำออกหวานนิดนึงกะเพราเขาทำแยกกันน่ะมีแบบเผ็ดถ้วยหนึ่งไม่เผ็ดถ้วยหนึ่ง กับข้าวยายทวดกินยายทวดกินผักก็เยอะนะถ้าไม่กินผักมันจะไม่ถ่ายนะ เดี๋ยวไปใกล้
คืนนี่เที่ยวเหี่ยวเบิดคืนเบิดวัน
เหรอเที่ยวอ่ะก็ไม่ได้กินจะไม่ได้กินน้ำไม่ใช่เหรอมันก็ฉี่เหรอ
ก็บ่ค่อยกินน้ำไปนั้นแกงเหี่ยวก็ดอก
เพราะยายเป็นเบาหวาน คนเป็นเบาหวานจะฉี่บ่อย
เที่ยวเบิด
แล้วอายุมากแล้ว คนแก่เหมือนคนท้องอะ่ะ เยี่ยวทุกครึ่งชั่วโมง ทุกชั่วโมง ต้องไปตรวจเบาหวานยายอะ เอาบัตรประชาชนมาไหมเดี๋ยววันอังคารพาไปเจาะ
เหี่ยวก็เหี่ยวดูก็
แม่หิวน้ำ